พระราชประวัติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมกุฎราชกุมาร สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมกุฎราชกุมารเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูลดุลเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงพระราชสมภพณพระที่นั่งอัมพสถานพระราชวังดุสิตเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีตรงกับวันจันทร์ขึ้น หก ค่ำเดือน เก้า ปีมะโรงจัตวาศกอธิกวารจุน หนึ่งสามหนึ่งสี่ นับเป็นปีที่ เจ็ด แห่งการเสด็จขึ้นครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระเชษฐภิกินีหนึ่งพระองค์คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าอุบลรัตนราชสิริวัฒนาพรรณวดีและพระขนิษฐภินีสองพระองค์คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสินธรรัฐศรีมคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี เมื่อทรงเจริญพระชนมายุได้หนึ่งเดือนกับสิบแปดวันพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกอบพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่เมื่อวันที่ สิบสี่ และวันที่ สิบห้า สิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ประกอบพระราชพิธีณพระที่นั่งอัมพสถานพระราชวังดุสิตทั้งพิธีพราหมณ์พิธีสงฆ์และถวายแห่กล่อมในพระราชพิธีนี้สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ได้มีพระลิขิตไปถวายพระพรชัยมงคลในนามแห่งคณะสงฆ์ไทยเนื่องในอภิลักขิตสมัยมหามงคลสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ด้วย ต่อมาเมื่อทรงเจริญพระชนมายุได้หนึ่งพรรษาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชทานพระนามซึ่งสมเด็จพระสังฆราชกรมหลวงวชิรญาณวงศ์ทรงเป็นผู้ตั้งถวายตามดวงพระชะตาว่าทรงเข้าศึกษาชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งเมื่อเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อพระชนมายุสี่พรรษาณโรงเรียนจิตรลดาชั้นอนุบาลตั้งอยู่ณพระที่นั่งอุดรในพระราชวังดุสิตต่อมาโรงเรียนย้ายไปตั้งในบริเวณพระราชฐานสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตทรงศึกษาจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจึงเสด็จไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ทรงเข้ารับการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนคิงสมีดะเมืองซีฟอร์ดแคว้นชัสเชกประเทศอังกฤษและในเดือนอนกันยายนปีเดียวกันนั้นได้เสด็จไปทรงศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนมิลฟิลด์เมืองสตรีทแคว้นซัมเมอร์เซตประเทศอังกฤษจนถึงเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เมื่อเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ทรงเข้ารับการศึกษาระดับเตรียมทหารที่โรงเรียนคิงเขตพารามัตตานครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียทรงศึกษาอยู่จนถึงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ทรงเข้าศึกษาในวิทยาลัยการทหารชสชาสชางูนูนุชชูนที่วิทยาลัยการทหารดันทรูนกรุงแคนเบอร์นับตั้งแต่ภาคแรกแห่งการศึกษาเป็นต้นไปหลักสูตรของวิทยาลัยการทหารแห่งนี้แบ่งออกเป็นสองภาคคือภาควิชาการทหารรับผิดชอบและดำเนินการโดยกองทัพบกออสเตรเลีย นักเรียนที่สำเร็จตามหลักสูตรนี้จะได้เป็นนายทหารยศร้อยโท ส่วนอีกภาคหนึ่งเป็นการศึกษาวิชาสามัญระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยนิวเซาท์รับผิดชอบการวางหลักสูตรแบ่งออกเป็นสาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์อักษรศาสตร์และวิทยาศาสตร์นักเรียนนายร้อยที่ผ่านหลักสูตรดังกล่าวจะได้รับปริญญาตรีตามสาขาวิชาที่เลือกศึกษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมกุฎราชกุมารทรงเลือกศึกษาในสาขาวิชาอักษรศาสตร์ สำหรับการศึกษาอบรมทางการทหารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทรงเข้ารับการฝึกเพิ่มเติมและทรงศึกษางานด้านการรถทหารในประเทศออสเตรเลียโดยทุนของกระทรวงกลาโหมและทรงประจำการณกองปฏิบัติการทางอากาศพิเศษที่นครเพิร์ธรัฐออสเตรเลียตะวันตกประเทศออสเตรเลียเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ ยี่สิบ พรรษาทรงบรรลุนิติภาวะตามกฎหมาย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีสถาปนาเฉลิมพระนามาภิไธยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ให้ดำรงพระอิสริยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารตามโบราณขัตติยราชประเพณี หลังจากนั้นวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และทรงนำขบวนพสกรผู้เข้าร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติโดยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงมีพระราชปณิธานที่จัดกิจกรรมจักรยานถวายพระเกียรติและถวายความจงรักภักดีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมกับพสกนิกรชาวไทยเพื่อถวายเป็นราชสดุดีโดยเป็นประธานนำขบวนในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีและกตัญญูกตเวทีต่อพระมหากษัตริย์ร่วมเทิดพระคุณพ่อและเพื่อความสามัคคีของชาวไทยทั้งชาติ นี่คือส่วนหนึ่งของพระราชกรณียกิจในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่ทรงมีคุณูปการยิ่งใหญ่ต่อชาวไทยตลอดมา